สวัสดีครับ ครั้งนี้จะมาทำความเข้าใจกันด้วยเรื่องของตลาดว่ามีกี่ประเภทและแต่ละประเภทเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันครับ เพื่อให้สามารถเพิ่มมุมมองของเราในการจะไปลงทุนในหุ้นหรือสิ่งต่างๆ ตลาดถูกแบ่งออกเป็น สี่ ประเภท หนึ่ง ตลาดผู้บริโภค สอง ตลาดธุรกิจ สาม ตลาดรัฐบาล สี่ ตลาดต่างประเทศ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดคร่าวๆให้เห็นภาพกันครับ ตลาดผู้บริโภคก็ที่เราซื้อจับจ่ายใช้สอยกันตามปกติตามตลาดเลยครับ นึกภาพแบบนี้จะเห็นภาพขึ้นนะครับ เป็นการซื้อไปเพื่อกินหรือใช้ส่วนตัว จะไม่นับการซื้อมาแล้วนำไปขาย ตลาดในส่วนนี้จะมีผู้ผลิตผู้ประกอบการ ซึ่งอยู่ในตลาดส่วนนี้กันมากเลยครับ ต่อมาตลาดธุรกิจ บางท่านก็จะเรียกว่าตลาดอุตสาหกรรม คือผู้ซื้อซื้อสินค้าไปเพื่อนำไปขาย หรือนำไปผลิตในการซื้อไปขาย ก็จะเป็นธุรกิจการซื้อมาขายไปอย่างที่เห็นในทุกวันนี้ครับ ต่อมาตลาดรัฐบาล จะเป็นรูปแบบการประมูล รัฐบาลจะซื้อในราคาสูง และใช้ปริมาณมาก เพราะเป็นปริมาณทั่วประเทศครับ เช่น จังหวัดละ สามหมื่น ก็คือ สามหมื่น คูณ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด คำตอบที่ได้ก็จะเป็นงบประมาณทั้งหมดในส่วนนั้นๆครับ ในกรณีการประมูล เช่น คนที่หนึ่งให้ราคา สามหมื่นห้าพัน คนที่สองให้ราคา สามหมื่น รัฐบาลจะเลือกคนที่สอง เพราะมันถูกกว่าครับ สมมุติว่าทั้งคนที่หนึ่งและคนที่สอง ผลงานของเขาทั้งสองคนมีคุณภาพเท่ากันนะครับ สี่ สุดท้ายแล้วครับ ตลาดต่างประเทศ จะเป็นรูปแบบการเทรดเดอร์ การให้บริการสัมปทานต่างประเทศ การส่งออกนำเข้าต่างๆนานาครับ เป็นไงครับทุกๆคนก็คงเห็นภาพการตลาดที่แบ่งออกมาได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์และเห็นภาพเพื่อช่วยในการตัดสินใจในการลงทุนในหุ้นหรือลงทุนทำสิ่งต่างๆ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม